สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NCC วันนี้เราก็จะมาแนะนำเทคนิคง่ายๆนะฮะสำหรับ buff คู่แต่งงานของเรานะฮะโดยที่ไม่ได้อยู่ในตี้เดียวกันนะครับก็ไม่ว่าจะเป็น buff ABK หรือว่าจะเป็นการชุบนะฮะโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเอาเมาส์ไปคลิกที่ชื่อเลยนะครับก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันฮะก่อนจะไปดูกันฝากเพื่อนๆกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NCC ของเราด้วยนะครับผม ไปดูกันฮะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ คือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีคนมาเก็บเลเวลที่ Anubis ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ แล้วทีนี้เนี่ยเขายืนซ้อนตัวกันเยอะนะฮะทำให้เราเนี่ย buff AB ไม่ค่อยเห็นชื่อนะครับ ก็คราวนี้ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องเอาเมาส์ไปคลิกที่ชื่อเลยนะครับ อันดับแรกก่อนเลยนะฮะ ตอนนี้ พีทผมตายนะฮะ เดี๋ยวสลับหน้าจอให้ดูก่อนนะฮะ ปึ๊บ พีทตายอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วทีนี้เนี่ยผมจะเอาไอ้เจ้าตัว Crusader ของผมเนี่ย ชุบพีทได้ยังไงนะฮะในเมื่อซ้อนตัวกันอยู่อย่างนั้นเยอะเต็มไปหมดนะครับผม ก็เดี๋ยวสลับหน้าจอมาเป็น Crusader ก่อนปึ๊บ เราก็ง่ายๆเลยนะครับผมอันดับแรกเนี่ยให้เพื่อนๆ add เพื่อนกันก่อนนะครับอย่างเช่นตัวละครของผมระหว่าง Crusader กับพีทผมเนี่ยที่แต่งงานกันแล้วนะครับก็ add เพื่อนกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับให้เรากดเข้ามาไอ้ตรง หน้าจอคำว่าเพื่อนนะครับหลังจากนั้นเราจะชุบยังไงเพราะว่าเราเอาเมาส์เนี่ยไปคลิกชื่อไม่เจอเลยก็ง่ายๆนะฮะให้เรากดที่ใบชุบใช่ไหมฮะ ดับเบิลคลิกขึ้นมา มันจะเป็น วงกลมชุบแบบนี้ใช่ไหมฮะเราหาชื่อไม่เจอเราไม่ต้องหาชื่อนะฮะให้เรามาตรงคำว่าเพื่อนนะครับผมแล้วก็เนี่ยมันจะมีวงกลมนี้ใช่ไหมฮะกดที่ชื่อได้เลยคลิกไปที่ชื่อนะฮะหนึ่งทีปึ๊บอย่างนี้ คราวนี้มันก็จะทำการ ชุบตัวละคร นี่ชุบมาแล้วนะฮะเดี๋ยวสลับหน้าจอพีทไปให้ดู ปึ๊บ พีทเราก็ ชุบขึ้นมาเรียบร้อยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยคนที่เขามาเก็บเลเวลที่ Anubis กันนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีคนพ่วงนะฮะพูดง่ายก็คือเอาแต่ Crusader เข้าแล้วก็เอาตัวที่แต่งงานเนี่ยเอาไว้โยนอย่างเดียว แล้วทีนี้เนี่ยเราจะ buff ยังไงเพราะต่างคนก็ต่างมีพีทนะฮะ Crusader ในตี้ส่วนใหญ่จะมีพีทโยน SP กันหมดนะครับแล้วทีนี้คนมันเยอะอย่างนี้เราจะ buff ยังไงก็ง่ายๆเหมือนตัวเมื่อสักครู่เลยฮะเดี๋ยวผมย้อนกลับไปที่หน้าจอ Crusader ก่อนแล้วกันนะครับ กลับไปที่หน้าจอ Crusader ปึ๊บ ตอนนี้นะฮะ Crusader ผมไม่มี skill buff เลย A บง AB ไม่มีนะฮะ เราต้องการจะ buff AB จะทำยังไงนะครับโดยที่ไม่ต้องคลิกชื่อนะฮะเพราะว่าคนมันเยอะซะเหลือเกินนะฮะ เดี๋ยวสลับไปหน้าจอพีทต่อ ก็ง่ายๆฮะ ให้เราเปิดหน้าจอปาร์ตี้ขึ้นมาใช่ไหมครับผมแล้วก็ไปที่หน้าเพื่อนนะฮะ อันนี้เรา add เพื่อนกันไว้แล้วใช่ไหมฮะ ก็ง่ายๆเลยนะครับกด skill เลย Blessing นะฮะ AGI นะครับแล้วก็ K นะฮะ Heal ด้วย ทีนี้เดี๋ยวผมลองสลับไปหน้าจอ Crusader นะครับว่าได้ buff หรือเปล่า ฟึบ นี่ก็ได้ buff มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเอาเมาส์ไปคลิกชื่อแบบนี้ไม่ต้องไปหาชื่อเพราะว่า เรียกว่าไงดีนะฮะคนมันเยอะเหลือเกินเราเอาเมาส์ไปดูชื่อไม่ไหวนะครับผมคนมันเยอะจริงๆฮะก็เป็นทริคง่ายๆนะครับผมที่บางท่านอาจจะยังไม่รู้ หรือบางท่านอาจจะทราบแล้วนะครับก็ตามนี้เลยนะฮะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมก่อนจะจากกันไปนะฮะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NCC ของเราด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ